สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอกฤษณ์ Surely กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เราเจอกันวันนี้ยังคงเป็นวันพุธที่ สี่ กุมภาพันธ์ในคลิปนี้เริ่มต้นคำทำนายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาแบบรวมๆกว้างๆให้กับท่านที่เกิดในราศีมังกรหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคมถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ราศีมังกรในรอบปักนี้จัดอยู่ในกลุ่มมหาเฮงอันดับที่สองนะครับสำหรับท่านใดที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีมังกรก็สามารถเข้ามารับชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันแต่ก่อนที่เราจะไปคุยรายละเอียดการกับท่านที่เกิดในราศีมังกรฝากไว้ที่หนึ่งช่องทางการติดต่อดูดวงชะตากับผมหมอกฤษณ์ Surely ยังคงเหมือนเดิมครับ ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ก็สามารถที่แอดเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยหรือต้องการอยากจะร่วมสร้างบุญทำบุญด้วยกันแล้วก็สนับสนุนช่องครึ่งหนึ่งก็สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เข้ามาได้เลย เอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันกับท่านที่เกิดในราศีมังกรมหาเฮงอันดับที่สองประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์เริ่มต้นกันในเรื่องของการงานก่อนรอบปักนี้โดดเด่นกับท่านที่อยู่ในกลุ่มงานเกี่ยวกับพวกที่เปิดอู่ซ่อมรถเปิดร้านซ่อมรถเต็นท์รถมือหนึ่งมือสองหรือท่านที่อยู่ในกลุ่มงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของพวกไกด์ทำทัวร์ท่องเที่ยวหรือแม้กระทั่งคนที่อยู่ในกลุ่มงานด้านโหราศาสตร์โหราจารย์ทั่วๆไปราศีมังกรรอบปักนี้บอกเลยว่างานของคุณโดดเด่นมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนเนืองแน่นเป็นช่วงเวลาของการทำงานที่คุณเต็มไปด้วยความสุขด้วยเพราะว่าคุณให้บริการได้อย่างล้นหลามแล้วก็ได้บริการแบบทันใจเต็มที่เต็มทางเลยก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะเวลาของการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีมากๆส่วนท่านที่ทำงานทั่วๆไปบริษัทห้างร้านหรือท่านที่อยู่ในกลุ่มงานด้านเกี่ยวกับเรื่องของขับรถขับราหรือทำเรือกสวนไร่นาเกษตรกรทำงานทั่วๆไปรอบปักนี้ดวงการงานของคุณไม่ได้มีปัญหากำลังเป็นไปในทิศทางที่ดีและซี่ที่สำคัญเหนืออื่นใดเลยคนราศีมังกรรู้สึกว่าคุณมีความสุขกับงานที่คุณทำแล้วอีกอย่างหนึ่งที่จะต้องคุยกันก็คือคนราศีมังกรเนี่ยเวลาทำงานประจำเสร็จพอเลิกงานปุ๊บก็จะหางานพิเศษทำนู่นนี่นั่นก็เลยทำให้คนราศีมังกรเนี่ยกลายเป็นคนที่ไม่อยู่นิ่งชอบที่จะทำงาน สองสาม อย่างในเวลาเดียวกันหรือบางคนอาจจะกำลังสัมผัสลิ้มลองกับอาชีพใหม่ๆที่ตัวเองยังไม่เคยทำมาก่อนแล้วสามารถที่จะทำได้บางคนอาจจะนำมาเป็นอาชีพประจำเลยก็เป็นไปได้เหล่านี้ก็จะปรากฏขึ้นกับคนราศีมังกรดวงการงานในรอบปักนี้คุณชื่นมื่นมีความสุขบางคนกำลังอยากเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงานราศีมังกรทำได้นะครับแล้วก็จะเจอจะเจองานที่ดียิ่งถ้าใครกำลังจะเดินทางไปทำงานด้านการต่างประเทศนะบอกเลยว่าสมบูรณ์สำเร็จดังที่คุณปรารถนาเคราะห์หามยามร้ายรอบปักนี้เห็นจะมีอยู่อย่างหนึ่งคือชาวราศีมังกรเป็นคนที่ใช้เงินเก่ง เวลาอยากจะได้อะไรก็เฝ้าเพียรพยายามที่จะซื้อจะเอาจนกระทั่งต้องเสียเงินให้ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังตรงเรื่องของการใช้จ่ายเงินบ้างนะครับส่วนเรื่องของสุขภาพร่างกายราศีมังกรรอบปักนี้อาจจะมีความน้อยอกน้อยใจปรากฏขึ้นหรือเป็นคนที่มักจะซีเรียสมักจะแบบเซนซิทีฟมากๆใครพูดอะไรนิดๆหน่อยก็มักจะโกรธมักจะโมโหแล้วก็กลับมาคิดกลับมากังวลใจแต่สุดท้ายทุกอย่างมันก็จะค่อยๆมลายหายไปหลังวันที่สิบหกไม่ต้องไปกังวลใจมาก ส่วนเรื่องของความรักรอบปักนี้คนราศีมังกรลดความเป็นคนเจ้าชู้ลงนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าบางทีหากคุณแต่งงานมีครอบครัวแล้วอันนี้สำคัญแต่ถ้าเป็นโสดอยู่ต้องระวังเรื่องของการไปเจอเจอคนมีเจ้าเข้าเจ้าของไม่ได้บอกว่าคนราศีมังกรดวงความรักไม่ดีคนราศีมังกรกำลังจะได้เจอความรักที่ต่างวัยรักที่ต่างอายุกันแต่บอกเลยว่าความผูกพันเนี่ยมากมายมหาศาล ง่ายๆเลยก็คือมีโอกาสได้เจอคู่แท้ในรอบปักนี้ซึ่งต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ความรักลงตัวลงเอยอนาคตอาจจะแต่งงานแต่งกันเป็นฝั่งเป็นฝาเลยสมบูรณ์บริบูรณ์เป็นครอบครัวที่อบอุ่นได้นะครับก็ถือว่าความรักของคนราศีมังกรบริบูรณ์สมบูรณ์แล้วก็โดดเด่นพอสมควร เหล่านี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของความรักอุปสรรคปัญหาต่างๆแต่ถ้านอกเหนือจากนี้สุขภาพร่างกายเจ็บไข้ได้ป่วยก็มีบ้างตามจังหวะตามเวลาก็คือตามฤดูกาลเช่นว่าหน้าร้อนหน้าหนาวอะไรต่างๆเหล่านี้แต่ถ้ารุนแรงจากนี้ยังไม่ได้ปรากฏว่าจะมีเพราะฉะนั้นสบายใจได้นะครับ คราวนี้เรามาต่อกันในเรื่องของการเงินคนราศีมังกรรอบปักนี้ดวงการเงินถือว่าโดดเด่นนะครับมีโอกาสเกี่ยวกับเรื่องของการเงินดีมากๆจึงจัดให้อยู่ในกลุ่มอันดับที่สองโดยเพราะว่าคุณกำลังจะมีเกณฑ์กู้เงินซื้อบ้านซื้อรถหรือซื้อที่ซื้อทางซึ่งกำลังจะประสบความสำเร็จในช่วงเวลาอันสั้นนี้รวมถึงใครที่เกิดราศีมังกรแล้วกำลังอยากจะขายที่ขายทางบอกเลยว่าคุณขายได้สำเร็จแต่บางครั้งอาจจะติดขัดโน่นนี่นั่นก็ทักมาคุยกันได้เพื่อที่จะทำพิธีแก้โน่นนี่นั่นให้มันผ่านพ้นให้ได้นะครับคนราศีมังกรท่านใดกำลังอยากจะขายที่แต่มีคนมาถามแต่สุดท้ายก็หายไปเฉย เข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะครับพร้อมที่จะไปทำพิธีให้ทุกอย่างมันราบรื่นได้นะครับ คนราศีมังกรถ้าคุณจะกู้แบงก์กู้ธนาคารรอบปักนี้บอกเลยว่าคุณทำได้สำเร็จแล้วบริบูรณ์สมบูรณ์ตามที่คุณต้องการเลยไม่มีปัญหาแต่ประการใดราศีมังกรกู้เท่าไหร่ได้เท่านั้นนั่นบ่งบอกถึงการเงินในระบบคนราศีมังกรเนี่ยโดดเด่นและก็สมบูรณ์มากๆส่วนเงินนอกระบบเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคถ้าเป็นอันดับที่สองบอกเลยว่าไม่มีปัญหาแน่นอนเรื่องราวของการเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่งวดนี้ราศีมังกรถือว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จบางคนอาจจะเป็นรางวัลที่หนึ่งที่สามที่สี่ที่ห้าหรือสามตัวบนตรงๆสามตัวหน้าสามตัวท้ายสองตัวล่างเอาง่ายๆว่าสามตัวหน้าสามตัวท้ายสามตัวบนสองตัวล่างราศีมังกรฟาดเรียบในงวดนี้ ที่สำคัญที่สุดรางวัลที่สาม สี่ ห้าหรือหนึ่ง สอง สามเนี่ยมีมาแน่ๆบางคนอาจจะเป็นชุดสองใบสามใบหรือห้าใบสุดแท้แต่ว่าเราจะมีบุญญาธิการบ้างน้อยแค่ไหนแต่ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่บุญกุศลที่เราจะทำในกรณีถ้าเรารู้สึกว่าบุญกุศลของเรามันน้อยคนราศีมังกรแนะนำการทำบุญร่วมบุญสร้างพระนะครับพระพุทธรูปที่ท่านเททองหล่อพระนี่แหละตามกำลังศรัทธาที่เรามีรวมถึงร่วมบุญสร้างเสนาสนะสงฆ์ตามวัดวาอารามต่างๆอันนี้ก็ตามกำลังศรัทธาของเราเช่นเดียวกันและสุดท้ายหมั่นสวดมนต์ไหว้พระเจริญสมาธิภาวนาบุญกุศลตรงนี้จะนำพาเรื่องราวดีๆมาให้กับคนราศีมังกรในงวดวันที่สิบหกมกราคมกุมภาพันธ์นี้แน่นอนนะครับเมื่อคนราศีมังกรทำบุญสุนทานเรียบร้อยแล้วคราวนี้เราก็มาว่ากันเรื่องของการไปขอพรโชคลาภกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบปังนี้คนราศีมังกรแนะนำเข้ากราบขอพรโชคลาภกับองค์พระพิฆเนศหรือจะเป็นองค์หลวงพ่อโสธรรวมถึงองค์พระพุทธชินราชหรือจะเป็นองค์หลวงพ่ออีวัดอาชลบุรีนะครับวัดสัตหีบชลบุรีหรือว่าจะเป็นไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์รวมถึงองค์หลวงพ่อทองคำวัดพิพัฒน์ใกล้ตรงไหนสะดวกตรงไหนราศีมังกรสามารถแวะไปสักการะขอความเป็นสิริมงคลได้เลยนะครับเมื่อคนราศีมังกรเนี่ยทำบุญสุนทานสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรียบร้อยคราวนี้เราก็มาดูกันว่าเรื่องของทิศมงคลดาวคู่มิตรเลขมงคลวันที่เวลาสถานที่เป็นอย่างไรบ้าง สำหรับทิศมงคลนำโชคมีอยู่สามทิศก็คือทิศตะวันออกทิศใต้แล้วก็ทิศเหนือท่านใดที่อยู่ในสามทิศนี้แวะสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในทิศที่เราอยู่ได้เลย หรือหากแม้นคนราศีมังกรท่านใดอยากจะมาไหว้พระสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ก็สามารถที่จะมาได้นะครับไม่ผิดกฎกติ ไม่ผิดกฎกติกาแต่ประการใด ส่วนดาวคู่มิตรจะเป็นผู้ชายผิวเนื้อดำแดงรูปร่างผอมสูงอายุเนี่ยไม่น่าจะเกินสักห้าสิบปีคนนี้เป็นขาจรมาจากทางทิศตะวันตกนะครับเลขมงคลนำโชคของคนราศีมังกรก็จะมีเลขกทรถที่เราเพิ่งไปถอยมาใหม่หรือกทรถที่เราใช้อยู่เป็นประจำแล้วรถไปเฉี่ยวไปชนหรือเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ฝันถึงอะไรประมาณนี้ก็เสี่ยงโชคได้แต่ถ้าไม่มีคนราศีมังกรไม่มีในที่นี้หมายถึงว่าไม่ได้ฝันหรือว่าไม่ได้ไปซื้อรถป้ายแดงก็จะมีเลขมงคลนำโชคห้าตัวหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็เลขแปดนะครับวันที่ที่เหมาะสมก็คือวันที่แปดวันที่เก้าวันที่สิบวันที่สิบสาม สิบสี่และก็วันที่สิบหกเวลา แปดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที เก้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที สิบห้านาฬิกาสิบสองนาที สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสองนาทีและเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบแปดนาที สถานที่ที่เหมาะสมในการจะเสี่ยงโชคของคนราศีมังกรก็คือธนาคารกองสลากโชว์รูมรถตลาดนัดตลาดสดต่างๆแล้วก็ปั๊มน้ำมันแหล่งพักรถทั่วๆไปแบบนี้ราศีมังกรสามารถที่จะเสี่ยงโชคได้แต่ก็จะต้องดูด้วยว่าดาวคู่มิตรนะครับแล้วก็สถานที่แล้วก็วันเวลาเนี่ยมันแมทกันหรือเปล่าต้องให้ทุกอย่างมันลงตัวแล้วการเสี่ยงโชคเนี่ยมันจะมีโอกาสมีเปอร์เซ็นต์ที่จะถูกเยอะมากๆนะครับส่วนว่าจะถูกมากถูกน้อยเนี่ยนะครับอย่างที่ผมเรียนไว้ว่าสามตัวบนสามตัวหน้าสามตัวท้ายหรือสองตัวล่างมีมาแน่ๆหรือบางคนอาจจะเป็นรางวัลสอง สาม สี่ ห้ารางวัลใดรางวัลหนึ่งแน่นอน ส่วนว่าเราจะได้กี่ใบอันนี้ก็อยู่ที่โชคของเราเป็นตัวหลักนะครับ ส่วนเรื่องของการสร้างบุญกุศลก็ถือว่าเป็นตัวขับเคลื่อนเป็นตัวเสริมอีกแรงหนึ่งนะครับเป็นประมาณนี้เหล่านี้ทั้งหมดเป็นการทำนายดวงชะตาแบบรวมๆกว้างๆให้กับท่านที่เกิดในราศีมังกรมหาเฮงอันดับที่สองประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กับผมหมอกฤษณ์ Surely เอาละครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับรวมถึงท่านใดที่ต้องการอยากจะตรวจเช็คดวงชะตาของตัวเราเองคนเดียวก็ แอด ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เข้ามาได้เลยหรือต้องการอยากจะสนับสนุนช่องพร้อมทั้งสร้างน้ำทำบุญร่วมกันก็สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เข้ามาได้เลยเอาละครับกับราศีมังกรอันดับที่สองลากันไปแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่กับราศีถัดไปวันนี้มีความสุขมากๆลาไปแล้วสวัสดีครับ